ตรงไปอำเภอดอนจานเลี้ยวขวาออกไปที่อำเภอร่องคำ ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือสวนสงฆ์บ้านแกเปะ เป็นบริเวณที่พำนักดั้งเดิมขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ถนนด้านนี้ก็จะมุ่งตรงเข้าสู่ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ทอผู้เฒ่าเดินทางมาที่สวนสงฆ์บ้านแกเปะนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่พำนักเดิมขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งเดิมทีเดียวก่อนที่ท่านจะออกไปทำธรรมอุทยานที่บริเวณถนนสี่เลน ตรงนี้คือที่ดั้งเดิม ที่ท่านพำนักอยู่ เราก็ไปชมข้างในกันครับ ลักษณะเป็นสวนป่านะครับ ครับภายในสวนสงฆ์ตรงนี้ก็ยังรักษาความเป็นธรรมชาติไว้อยู่นะครับ มีการสร้างห้องน้ำให้บรรดาสาธุชนผู้มาลานจอดรถเล็กๆ ข้างในตอนนี้ก็มีลูกศิษย์นำวัตถุมงคลของหลวงปู่มาให้เช่าด้วยนะครับ บริเวณนี้ ให้ติดต่อสอบถามที่นี่เลยเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่ บริเวณนี้ครับ วัตถุมงคล <laughs> ก็คึกคักอยู่เหมือนกันนะครับ เข้ามาข้างในก็ยังมีคนติดตามเข้ามาอยู่ มีพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาด้วยครับตรงนี้ เป็นป่าธรรมชาติเลยครับ ขึ้นไปกราบรูปหล่อหลวงปู่ที่กุฏิเดิมของท่านนะครับ นี่ครับกุฏิเก่าของหลวงปู่ครับ ที่จุดนี้ก็มากันเยอะอยู่ ครับ เป็นกุฏิหลังเล็กๆกุฏิไม้ ศรัทธาสาธุชนก็มากราบไหว้บูชารูปหล่อของหลวงปู่กัน หลวงปู่ประทับรอยเท้าเอาไว้ตรงนี้ด้วย ก่อนที่จะเป็นธรรมอุทยานเริ่มต้นก็จากกุฏิหลังนี้แหละครับ ผมต้องฟังเลยปูเด้อ ก็ถามเลยก็ถามเสร็จแต่เป็นเรื่องจริงแต่ผมยกตีนปูเป็นยังไงนะปู ที่สวนสงฆ์บ้านแกเปะ เป็นป่าธรรมชาติเลยบริเวณนี้ ในบริเวณสวนสงฆ์ก็เต็มไปด้วยไก่ครับ ขันแบบเซ็งแซ่เลยไก่แจ้ มาจากหลวงปู่ข้างนอกผมเลยก็เลยผมมาข้างในครับผม
เราอยู่วัด
บ่ได้บ่ได้เห็นเลยครับ เห็นมีรถจอดหลายก็เลยเลยผมมาปูครับ
หลวงปู่เฮาไป ยืนหินหลายมื้อแล้ว
โอ้ครับ อาจารย์คือว่าอย่างไรบุครับ ผู้ดูแล
โยม
เลยเป็นผู้ดูแลต่อจากหลวงปู่เพิ่นครับ
เราบ่อยู่ก็เลยต้องเฝ้า
ว่าท่านเป็นวัดเป็นครับ
บ่ได้หม้องนี้บ่ให้เป็นวัดหม้องนี้เป็นหยังเป็นที่ธรณีสงฆ์
ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับผม เอามาครับผมเอามากราบอาจารย์บุญใส่บาตรจะได้รวยนะ ปู่พญานาคอินทนาคาปู่พญานาคา รวยรวยล้านล้าน ก็มีคนใจบุญนะครับ
พ่อด้วยไหม เอาไปเอาไปอีกอันนึงเอาไป
อืม ขอให้รวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ